คุณอาจไม่เคยรู้ว่าน้ำมันหนึ่งหยดจาก Thaioil กลั่นเป็นพลังสร้างสิ่งดีๆในชีวิตได้มากแค่ไหน เรากลั่นความสะดวกสบายให้คนนับล้าน เรากลั่นพลังสะอาดให้กับโลก กลั่นพลังหล่อลื่นเศรษฐกิจ กลั่นความสว่างไสวให้ทุกชีวิต กลั่นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่ออนาคต ห้าสิบ ปี Thaioil เรายังคงมุ่งมั่นกลั่นน้ำมันทุกหยดเพื่ออนาคตของประเทศและเพื่อความสุขของคนไทย ตลอดไป เครือ Thaioil ผลิตพลังงานที่เป็นมิตรกลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย